โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับ J D Z Y W E R J J 7 Z I เนี่ย7 7 D Z D Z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  ไปมั่วครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะไม่รู้นะ อ๋อแอดมินเพิ่มด่านมานี่ว่า วันนี้ก็กลับมาอยู่กับมาครับ เป็นคลิปที่2ของอาทิตย์กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้ก็อาทิตย์นี้ตั้งใจจะลง3คลิปนะโอเค เซิร์ฟนี้ก็จะมีแก้บั๊กตรงนี้นะครับแก้บั๊กปั๊บนี่ นะ ตรงนี้ก็จะเป็น ของฟรี ปั๊บของฟรีก็ได้ดาบอันนึงยา อาหารครับ ตัวนี้ก็จะเป็น mythic แล้วก็ legend epic แล้วก็เซตฟาร์มนะน่าจะใช่นะ นี่ไงฟาร์ม90 150 500นะครับ โอเค mythic legend epic แล้วก็ฟาร์มนะครับฟรีฟาร์มฟรีเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่ม10 wallet นะครับสามารถสุ่มเซตหมื่นได้นะห้ามขอแอดมินอันนี้ก็จะเป็นกฎของเซิร์ฟนะครับทุกคนก็มาอ่านดูกันได้นะครับ โอเค แก้บั๊กก็รีวิวไปแล้วนะครับแล้วก็จะมาเรื่องของตรงนี้ก็จะเป็น shop ซื้อยานะครับ20 บาทแต่ตอนนี้เรายังไม่มี GC เดี๋ยวเราจะลองไปฟาร์มกันดูนะครับ ฟาร์มบอส แล้วก็ พวกนี้นะครับบัตรเพชร15 ใบแลก epic ฟรี1เซตนะครับ แล้วก็เอาเกลือมาขายได้นะ แม็กอะไรก็อยู่ตรงนี้หมดเลยโอเคเดี๋ยวเราจะลองไปฟาร์มบอสกันดูก่อน อาจจะต้องเสียงดังนิดนึงเพราะว่า ฝนตก เดี๋ยวแก้บั๊ก map กันตรงนี้ จะเป็นดาบฟรี นี่ กะไว้แล้วว่ามันต้องเอาตัวนี้ ลองหัวลองหัว เดี๋ยวผมขอเบาเสียงให้ โอเค แล้วก็ได้ชิ้นนี้มา ก็จะลองกดดูปั๊บ เห็นไหมได้มันจะได้ชุดฟาร์มมาอย่างงี้ แต่ว่าชุดฟาร์มเรา ไม่จำเป็นนะว่าเรามีของฟรีแล้วเดี๋ยว ลองกับตีกับพวกนี้ดู เอาทีละตัวทีละตัวปั๊บ รถกระบะแสงมันช่างแยงตาซะเหลือเกิน มาดิ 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 ก็อยากจะรู้เหมือนกันคนกับผีใครจะร่วงก่อนกันนะครับ แล้วก็ได้เกลือมา เดี๋ยวกลับ spawn กันเลย รับ spawn นะครับ โอ้กลับ spawn เรียบร้อยกลับ spawn มาแล้ว โอเค GC แล้วก็ได้แล้ว35นะครับ ก็ พวกนี้ก็ขาย แม็กก็จะแพงหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลอง ทิ้งพวกนี้ก่อน เดี๋ยวทิ้งพวกนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวมาลอง เปิดกล่องอันนี้ดูเซ็ตปั๊บ อันนี้จะเป็น เซตฟาร์มเหรอ เซตตามนะน่าจะเป็นเซตตาม เซตตามนะครับทุกคนเซตตาม ตามมาอะไรวะ เกตอันนี้ลองกล่องเปิดกล่องดู ได้ epic มา1เซต เดี๋ยวเราใส่ epic เล่นดีกว่า ได้ epic มา1เซต ได้ครบเซต epic เลยนะครับ แต่ว่าเราจะเล่นลูกซอง2กระบอก ที่เหลือเราก็เก็บนะ โอ้ยฝนตกเลยตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวพี่ขอเก็บของก่อนนะ อันนี้เป็นมันใช้แม็กอะไรวะ โอ้โห ซื้อผิดเลยเรียบร้อยเลย เอ้ย ถูกอยู่ เดี๋ยวเราเช็คกันอยู่ไหน เอาละครับ ก็แอดมินได้ปิดเซิร์ฟไปก่อนแล้วนะครับ ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ เซิร์ฟนี้ก็มาเล่นกันได้นะครับ มีเซตตามนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะอัดเซตหมื่นให้ดูนะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บมองเข้าไม่ได้แล้วนะครับ แอดมินปิดเซิร์ฟหนีแล้วนะครับ ผมโหดเกินไง